สวัสดีครับ นานา ทรรศนะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่กำลังเป็นข่าวอยู่ทาง สปป.ลาวครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานี้เอง โดยจากการรายงานข่าวทางฝั่ง สปป.ลาวเอง แล้วก็ในคลิปเองครับ ก็มีการระบุว่านี่ก็เป็นคลิปของคนจีนครับ ที่ได้ไปเที่ยววัดแห่งหนึ่งครับ ที่เมืองหลวงพระบาง เมืองมรดกโลกของลาวครับ โดยในคลิปก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ใส่ชุดเหลือง เข้าไปเที่ยวที่บริเวณพระอุโบสถของวัดครับ หรือที่ทาง สปป.ลาว เขาจะเรียกพระอุโบสถว่าสิมครับ แล้วก็มีการปีนขึ้นไปบนหน้าต่างของพระอุโบสถครับ เพื่อให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนถ่ายรูปให้ครับ ซึ่งการกระทำเช่นนี้ครับ โดยธรรมเนียมปฏิบัติแล้ว ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ไม่เคารพสถานที่ ขัดต่อวัฒนธรรมระเบียบประเพณีอันดีงามครับ และอาจจะทำให้เกิดการชำรุดเสียหายแก่สถานที่ได้เช่นกันครับ
เบิ่ง เลิศ คนจีนเฮ็ดอันนี้เนาะ แม่นที่ผู้หญิงเด้
เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนลาวที่มีต่อเรื่องนี้กันครับ เดี๋ยวผมจะอ่านจากภาษาลาวต้นฉบับครับ แล้วจะเสริมด้วยภาษาไทย เริ่มต้นด้วยความคิดเห็นแรกกันครับ นักท่องเที่ยวจีนส่วนหลายบ่ฮู้กาลเทศะ บ่นับถือสถานที่สำคัญ เวลาใส่บาตรแฮ่งหนัก ไปวุ่นวายนำเขา การท่องเที่ยวแบบนี้ควรมีไกด์นำเที่ยว และแนะนำเรื่องการนุ่งถือเวลาเข้าวัด เรื่องการปฏิบัติต่อสถานที่ ความคิดเห็นแรกเขาเข้ามาบอกว่านักท่องเที่ยวจีนส่วนมากไม่รู้กาลเทศะครับ ไม่นับถือสถานที่สำคัญ ยิ่งเวลาใส่บาตรยิ่งวุ่นวายหนักครับ การมาท่องเที่ยววัดแบบนี้ควรจะมีไกด์นำเที่ยว และแนะนำเรื่องของการใส่เสื้อผ้าเข้าวัด และเรื่องการปฏิบัติต่อสถานที่ด้วยครับ ความคิดเห็นต่อไปครับ คณะรับผิดชอบที่วัดแห่งนี้ ควรพิมพ์ป้ายข้อห้าม พิมพ์เป็นหลายภาษาติดไว้ สิ่งที่ควรหรือบ่ควรเฮ็ดไว้ จะไปตำหนิติเตียนนักท่องเที่ยวโดยตรง อาจจะมีผลลบให้แก่พวกเฮาที่เป็นเจ้าภาพ ความคิดเห็นนี้เขาบอกว่าคณะรับผิดชอบที่วัดแห่งนี้ครับ ควรจะมีป้ายข้อห้ามครับ เขียนเป็นหลายภาษา ติดบอกเอาไว้ถึงสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ทำไม่ได้ครับ จะไปตำหนิแต่นักท่องเที่ยวก็ไม่ถูกต้องนักครับ เขาบอกว่ามันจะกระทบต่อการเป็นเจ้าภาพที่ดีครับ ความคิดเห็นต่อไปครับ คือจะแม่นคนจีนแดง ถ้าลาวไทยเขาบ่กล้าเฮ็ดแบบนี้เลย เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าคนนี้น่าจะเป็นคนประเทศจีนครับ ถ้าเป็นคนลาวหรือว่าคนไทย เขาจะไม่กล้าทำแบบนี้ครับ ความคิดเห็นต่อไปนี้เขาเข้ามาเขียนไว้ยาวเลยครับ เขาบอกว่า ขอออกความเห็น ข้อยคิดว่าตำรวจท่องเที่ยวควรเขียนกฎระเบียบเป็นภาษาไทย จีน เกาหลี อังกฤษ และฝรั่ง เพราะบางคนเขากะบ่ฮู้กะมี ต้องโทษเจ้าหน้าที่ เพราะได้จ่ายให้เจ้าหน้าที่แล้ว ก่อนนักท่องเที่ยวจะเข้ามาลาว อาศัยแต่ไกด์แม่นบ่พอ เพราะมันหลายคน ฉะนั้นแจกกฎระเบียบ ถ้าฝ่าฝืนแม่นปรับไหม เพราะตัวอย่างคือโฮงแฮมห้ามสูบยา ถ้าเฮาสูบเฮาปรับไหมแท้ๆ เขาก็ยอมถ้าเขาเฮ็ดผิด มันอยู่ที่เฮา ความคิดเห็นนี้เขาบอกว่าขอแสดงความคิดเห็นหน่อย เขาคิดว่าตำรวจท่องเที่ยวควรออกกฎระเบียบเป็นหลายภาษาครับ เช่นภาษาไทย จีน เกาหลี อังกฤษ และฝรั่งเศส เพราะบางคนเขาไม่ทราบจริงๆก็มีครับ ต้องโทษเจ้าหน้าที่ด้วย เพราะก่อนเข้าลาวก็จ่ายเงินไปแล้ว จะอาศัยแต่ไกด์นำเที่ยว มันก็ไม่พอครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวน่ะมันเยอะ ฉะนั้นแล้วแจกกฎระเบียบไปเลย เมื่อแจกกฎระเบียบไปแล้ว ฝ่าฝืนก็ต้องโดนปรับ พร้อมกันนี้เขายกตัวอย่างเรื่องของการสูบบุหรี่ในโรงแรมครับ ถ้าใครสูบก็จะถูกปรับ คนที่สูบเขาก็จะยอมให้ปรับครับ เพราะว่าเขาทำผิดจริงๆ เขาบอกว่ามันอยู่ที่เราเองครับ ว่าจะเอาจริงแค่ไหน ความคิดเห็นต่อไปครับ ความคิดเห็นนี้เขาเข้ามาแย้งคนเมื่อกี้ครับ ที่บอกว่าควรมีการปรับใหม่จริงจัง แขกจีนบ่กล้าเฮ็ดดอก บาดเฮาพาแขกไทยไป โอ้ย ศาสตร์เพิ่นเก่งตำรวจ เก่งแต่กับคนเว้าภาษาเป็น คนนี้เขาน่าจะเป็นไกด์ครับ เพราะใช้คำนำหน้านักท่องเที่ยวว่าแขกครับ โดยเขาเข้ามาบอกว่าถ้าเป็นแขกคนจีนน่ะไม่กล้าหรอก แต่ในยามที่เขาพาแขกคนไทยไปอ่ะทำมาเป็นกลางใส่ทำเป็นเก่ง แต่คนที่พูดภาษากันรู้เรื่อง ความคิดเห็นต่อไปครับ ไกด์นำเที่ยวต้องบอกนักท่องเที่ยวแด่เรื่องมารยาทการเคารพสถานที่ เช่นข้อยเห็นอยู่ประตูไชป้ายก็บอกอยู่ว่าห้ามเหยียบหญ้า ผู้เป็นไกด์มา นักท่องเที่ยวมาก็บ่บอกบ่เตือนจักอย่าง ความคิดเห็นนี้เขาเข้ามาบอกไกด์ครับว่าไกด์นำเที่ยวน่ะให้บอกนักท่องเที่ยวหน่อย เรื่องของมารยาทการเคารพสถานที่ เช่นเขาบอกว่าเขาเห็นตัวอย่างอยู่ที่ประตูชัย ป้ายก็บอกว่าอย่าลงไปเหยียบหญ้า แต่ว่าไกด์ลงมานักท่องเที่ยวลงมา ก็ไม่เห็นมีการบอกการเตือนอะไรกัน ลงไปเหยียบหญ้าในสนามเฉยเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกนี้เขาฮู้ดีที่สุดเกี่ยวกับศาสนา เขาเองก็มีศาสนา แต่มันแกล้งว่าบ่ฮู้และเฮ็ดแบบนี้ ภาคส่วนเกี่ยวข้องต้องปฏิบัติตามกฎหมายการท่องเที่ยวสากลให้ถูกต้องและเด็ดขาด เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าคนที่ทำแบบนี้น่ะเขารู้ดีเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาครับ เพราะว่าเขาเองก็มีศาสนา แต่เขาแกล้งทำเป็นไม่รู้แล้วก็ทำแบบนี้ ดังนั้นภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวให้ถูกต้องและอย่างเด็ดขาดครับ ความคิดเห็นต่อไปครับ ไผสิบอกวัดบ่มีฮอดเจ้าหน้าที่ดูแล ปล่อยให้นักท่องเที่ยวเลาะชมเบิ่งกันเอง ตอนข้อยไปบ่มีไผเลย เขาบ่ฮู้ ศาสนาบ่คือกันก็ปีนโลดแหล้ว เฮ็ดแนวใดสิได้รูปงาม เมืออวดหมู่ตอนกลับบ้าน คนนี้เขาเข้ามาบอกว่าไม่มีใครไปบอกนักท่องเที่ยว เพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลเลย นักท่องเที่ยวเขาก็เดินชมไปตามเรื่องตามราวของเขา เขาเองก็คงไม่รู้ เพราะว่าศาสนาไม่เหมือนกัน เขาก็นึกว่าปีนได้ เขาก็ปีนเลย เพราะว่ามันจะได้ภาพสวยๆ ไปอวดเพื่อนๆ ที่บ้าน มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายครับ นักท่องเที่ยวต่างประเทศอาจบ่ฮู้ว่าห้าม ควรเฮ็ดป้ายห้ามติดไว้ หรือตั้งไว้จะดีที่สุด ความคิดเห็นสุดท้ายนี้เขาเข้ามาบอกว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศอาจไม่รู้ครับ ว่าเขาห้ามไม่ทำอย่างนั้นครับ ควรมีป้ายติดเอาไว้ หรือไม่ก็ตั้งเอาไว้เป็นดีที่สุดครับ ในบริเวณทางเข้า นี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนครับของคนลาวที่มีต่อกรณีของนักท่องเที่ยวจีนครับ ที่ไปปีนหน้าต่างพระอุโบสถในวัดแห่งหนึ่งครับ ในเมืองหลวงพระบาง เมืองมรดกโลกของลาวครับผม นานา ทรรศนะครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ